การรักษาชีวิตให้รอดปลอดภัยถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเกิดเหตุสาธารณภัย ในกรณีที่ไม่สามารถรับมือกับภัยในเบื้องต้นด้วยตนเองได้แล้ว การอพยพและช่วยเหลือคนในชุมชน จึงเป็นสิ่งที่ชุมชนต้องร่วมกันเรียนรู้ มูลนิธิสื่อสังคมร่วมกับสมัชชาองค์กรชุมชนกรุงเทพมหานคร โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เห็นความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดกิจกรรมฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินอัคคีภัย และแผนอพยพหนีไฟขึ้น ณ ชุมชนอัสลามคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม โดยมีคณะวิทยากรผู้ชำนาญงานอัคคีภัย และครูฝึกจากสถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางชัน มาร่วมฝึกซ้อมแผนกับชุมชน มีฝ่ายปกครองจากสำนักงานเขตบึงกุ่มเข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ยังได้จัดการอบรมให้กับชุมชนวัดโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย โดยมีครูฝึกจากสถานีดับเพลิงและกู้ภัยภูเขาทอง มาร่วมฝึกซ้อมแผนกับชุมชน และมีนายวัชรพัฒน์อัมพันธ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรม รวมทั้งมีแกนนำจากเขตต่างๆในโซนกรุงเทพตะวันออกและกรุงเทพเหนือมาร่วมศึกษาเรียนรู้ด้วย ในการฝึกซ้อมแผนนั้น ชุมชนจะได้เรียนรู้ขั้นตอนการจัดการเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น โดยเป็นการจำลองสถานการณ์เกิดอัคคีภัย ผู้พบเหตุไฟไหม้และคนในชุมชน จะต้องรู้จักวิธีใช้ถังดับเพลิง เพื่อระงับเหตุเองเบื้องต้น รวมทั้งโทรแจ้งเหตุไปยังหมายเลข 199 แต่เมื่อไฟไหม้ได้ลุกลามจนชุมชนไม่สามารถระงับเพลิงได้เองแล้ว ประธานชุมชนจะสั่งการให้ประชาสัมพันธ์ชุมชน ประกาศให้ผู้คนอพยพ พร้อมสัญญาณแจ้งเตือนภัยซึ่งในการฝึกซ้อมนี้ทำให้คนในชุมชนได้รับรู้ว่ายามเกิดเหตุฉุกเฉินจะต้องอพยพไปยังเส้นทางและจุดรวมพลใดที่ปลอดภัย รู้จักวิธีการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ รู้จักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่ผู้บาดเจ็บ และการรายงานพร้อมนับสมาชิกชุมชนณจุดรวมพลด้วย เมื่อรถดับเพลิงมาถึงประธานชุมชนจะประสานงานกับเจ้าพนักงานดับเพลิงให้ทราบสถานการณ์และจุดเกิดเหตุ โดยเจ้าพนักงานดับเพลิงจะถ่ายทอดน้ำจากรถดับเพลิงไปช่วยระงับเหตุจนกระทั่งเพลิงสงบลง ซึ่งการฝึกซ้อมแผนร่วมกันระหว่างสถานีดับเพลิงกับชุมชน จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างภาครัฐกับประชาชน และยังได้ทราบข้อมูลปัญหาอุปสรรคต่างๆ เช่น สภาพชุมชน เส้นทางเข้าออก สิ่งกีดขวางเป็นต้นค่ะ ความรู้ที่ทุกคนได้รับจากการฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้ จะสามารถนำไปใช้เป็นแนวทาง เพื่อรับมือกับอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งประชาชนในชุมชนทุกคนถือเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับพื้นที่ของตนเองได้เป็นอย่างดีค่ะ